ขอบคุณพระเจ้าอัปเดตข่าวที่หนึ่งครับเป็นข่าวที่สำคัญมาก ข่าวที่หนึ่งอะ Universal Basic Income หรือว่ารายได้พื้นฐานทั่วหน้าเนี่ย ถูกแจกให้ใช้จริงแล้วในประเทศอังกฤษพูดง่ายๆ คนประเทศอังกฤษ เขามีการให้เงินน่ะให้เงินแบบให้เงินไปใช้อ่ะ ทุกเดือนเลย สองพัน เหรียญหรือประมาณ เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาท ให้ไปเลยแต่คุณต้อง ฝังชิป ที่มือ อยากไปอยู่อังกฤษกันไหมครับ <laughs> เป็นสวัสดิการที่จะใช้จริงในอังกฤษแล้วตอนนี้ใช้อาจจะเป็นการสแกนอะไรฝ่ามือหรือใบหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาให้แล้วเดือนละสองพันเหรียญ นะครับและอีกทั่วโลกหลายประเทศด้วยกันสามสิบประเทศทั่วโลกเป็นสวัสดิการรายได้ขั้นพื้นฐานที่เป็นนโยบายของปฏิปักษ์พระคริสต์ว่าทุกคนจะมีรายได้ขั้นพื้นฐานเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเงิน มาจากอากาศ เงินเป็นเรื่องของการ เสกขึ้นมาจากอากาศ ถ้าเปลี่ยนเป็นสกุลดิจิตอลแล้วเงิน ก็เหมือนกับว่าอ๋อนี่ไงดิจิตอลอ่ะพิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้าไปเอากี่หลักดีล่ะ ก็ใช้ไปเลยโอนให้ทุกคนเพียงแค่คุณต้องฝังชิปเท่านั้น เราจะให้เงินฟรีฝังชิป เซ็นสัญญาขายวิญญาณคุณ ให้ซาตานแล้วคุณก็จะได้ใช้ เอาปะล่ะ นี่แหละครับ ซึ่งผู้นำโลกได้อ้างว่าเนี่ยจะลดความเหลื่อมล้ำนี่คือข่าวที่หนึ่งอังกฤษเริ่มแล้วครับซึ่งเราก็รู้ว่าประเทศอังกฤษนั้นเป็น ประเทศของใครครับอ่ารู้แล้ว อาเมน ข่าวที่สองครับนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบปฏิกิริยาการระเบิดบนดวงอาทิตย์ที่อาจจะส่งเปลวสุริยะระดับสูงซึ่งเป็นอันตรายต่อโลกเข้ามารวดเร็วที่สุดอย่างน้อยคือปลายปีนี้ ซึ่งเร่งจากการคาดการณ์ล่วงหน้าถึงสองปี มีข่าวชัดเจนเลยนะครับพี่น้องสามารถเข้าไปค้นหาได้ เห็นไหมครับดวงอาทิตย์จะเกิดปฏิกิริยาตุ้มขึ้นมาและถ้ามันเปิดมันเปิดสงครามกับโลก พ่นเปลวสุริยะขึ้นมา ฟ้า อาจจะเปิดออกปลีออกแล้วก็จะเป็นไปตามคำพยากรณ์เมื่อท้องฟ้าเปิดออกหมอกหายไปหายไปเพราะอะไรครับเปลวสุริยะไงเป็นไปได้ นะครับ ข่าวที่สามฮะ นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมชี้ว่า นะครับ นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมชี้ดาวเทียมโลกค้นพบความร้อนสูง ขึ้นนะถึง สิบเจ็ด องศาเซลเซียสร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกนะครับจับตาพายุนะพัฒนาจากเอลนิโญระดับธรรมดาเป็น double เอลนิโญโลกจะร้อนขึ้นพี่น้องครับใครรู้สึกว่าทำงานแต่ละวันเนี่ยร้อนมากเลย มีใครไหมครับ ทุกคนเลยรู้สึกร้อนหมดอะยกเว้นคุณทำงานในห้องแอร์นะครับ ก็ ถ้าเรารู้สึกร้อนขึ้นมันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นเรื่องของภาวะโลกร้อนมาจากทะเลมันร้อนมาจากข้างใต้ ชัดเจนไหมครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่โลกจะต้องรับมือ Double El Niño ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยิน นะครับข้อที่สี่ฮะข่าวที่สี่ด้วยกันนะครับอดีตนาวิกโยธินสหรัฐได้เปิดเผยภาพแผนที่ สหรัฐอเมริกาแผนที่ใหม่ ในอนาคตข้างหน้าที่จะได้รับผลกระทบจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงทางอากาศฉับพลันโดยส่งผลให้มีพื้นที่มากมายต้องจมอยู่ใต้ทะเล เห็นพื้นที่สีน้ำเงินไหมครับนั่นคือพื้นที่ที่จมอยู่ใต้ทะเลมีหลายรัฐด้วยกัน ซึ่ง ถ้าสหรัฐอเมริกาจมแบบนี้ ผมว่าประเทศอื่นๆก็ต้องโจรเหมือนกัน นะครับหวังว่า พระเจ้าจะรับเราไปก่อน เอเมนนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ข่าวที่ห้าครับบริษัทออกแบบวิศวกรรม เอ็น อาร์ ของประเทศญี่ปุ่นได้ออกแบบเมืองลอยน้ำนะลอยอยู่บนน้ำชื่อว่า Noah's Ark ว้าว อะไรมันจะเลียนแบบขนาดนี้นะครับเป็น Smart City อยู่บนเรือนั้นและสร้างเสร็จจะสร้างเสร็จภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อที่จะช่วยผู้คนกว่า สี่หมื่น คนให้รอดจากภัยพิบัติวันสิ้นโลก เขารู้อะไรครับ เขารู้เวลา เขารู้ครับพี่น้องผมจะบอกอะไรพี่น้องฟัง ผู้นำโลก รัฐบาลโลก เขารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลก และเขาไม่บอกคนกลุ่มใหญ่เพราะว่ามันจะคุมไม่ได้พี่น้องเห็นภาพการประท้วงที่ฝรั่งเศสไหมครับ มันจะเกิดแบบนั้นขึ้นทั้งโลกถ้ารัฐบาลโลกหรือใครก็แล้วแต่บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลก พี่น้องรับไม่ไหวแน่นอน เพราะฉะนั้นพวกคนชนชั้นสูงก็กลัวมากที่คน แปดพัน ล้านกว่าคนเนี่ยจะลุกฮือขึ้นมา เขาเขาคุมไม่ได้ เห็นภาพไหมครับนี่แหละทำไมเขาต้องเตรียมด้วยเขารู้อะไรนะครับดูข่าวที่หกด้วยกันนะจับตาเทคโนโลยีฝังชิปในรูปแบบใหม่มันคือเทคโนโลยี Electronic Tattoo หรือ Nano Tattoo ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สายเชื่อมโยงไม่ต้องใส่แบตเตอรี่ด้วยเพียงแค่ แปะลงบนผิวเท่านั้น นะครับระวังว่ามีความสามารถที่จะ มีความพยายามที่จะด้อยข้อเสียเพื่อที่จะล่อลวงให้คนเนี่ยฝังชิปเพื่อความสบายเพื่อความสบายให้สบายมากขึ้นน่ะฝังไปเลยนะเออบางคนแบบไม่ต้องฝังดีกว่าเอาเอาเอาสติ๊กเกอร์ก็ได้ ง่ายกว่า โอ้โหพระเจ้า ยิ่งง่าย ก็ยิ่งรู้สึกว่ามัน มันทำให้หนทางของนรกมันกว้างขึ้น มีปากกาที่ มีเขาเรียกไงนะมีพวกกราฟินทั้งหลายเนี่ยเขียนลงไปเพื่อที่ให้ตอบสนองได้เลยเขียนก็ได้ครับ เป็นเทคโนโลยีนาโนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตาเรื่องนี้ให้ดี ถ้ามันมาให้ง่าย เราต้องกลัวไว้ครับ ถูกไหมเราต้องกลัวไว้หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่กลัวแบบเอ้ยกลัวลานไปแอบไปอยู่หลังเขาไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องอย่านำตัวเองเข้าไปในระบบนั้นเด็ดขาด นะครับข่าวที่เจ็ดฮะข่าวนี้สำคัญมากเลยครับ ศิษยาภิบาลท่านหนึ่งในสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเปิดเผยว่ารัฐสภาของสหภาพยุโรปนั้นออกแบบให้มีที่นั่งในที่ประชุมหกร้อยเจ็ดสิบเก้าที่นั่งซึ่งเขาออกแบบมานานแล้วสหภาพยุโรปเกิดมาหลายสิบปีแล้วครับ และได้เว้นที่นั่งหมายเลขหกหกหกไว้ให้ผู้ชายคนหนึ่ง เว้นที่เอาไว้ หนึ่งที่ ที่นั่งหมายเลขหกหกหก เพื่อให้คนนั้น ที่ ผู้นำโลกนั้นรู้จักกันดีนั้น ให้เขามานั่ง ซึ่งรูปร่างของอาคารรัฐสภายุโรปนั้นก็ออกแบบเป็นสภาพของหอบาเบลเป็นหอที่ยังสร้างไม่เสร็จเห็นไหมฮะ ขวามือสุดของพี่น้อง มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแต่ว่า ก็ให้พี่น้องรู้ว่าบุคคลที่เรียกตัวเองว่าหกหกหกนั้นก็มาแล้วนะครับ ข่าวที่แปดครับ หนังสือพิมพ์ Daily Record ของสกอตแลนด์ได้บอกว่า เรากำลังเผชิญกับภัยพิบัติทางด้านสภาพอากาศและเราต้องการผู้นำโลกที่กล้าหาญเหมือน King Charles ที่สามซึ่งจะเป็นกษัตริย์ของคนทั้งโลก The King of the World ตีข่าวหน้าหนึ่ง The King of the World นะครับชัดเจนไหมฮะ เขาต้องการให้ชาลส์ที่สามเป็น The King of the World โดยให้ทุกคนรวมมาเป็นหนึ่งไม่ต้องเกี่ยวกับเขตแดนทั้งสิ้นเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ทุกคนต้องอยู่กับสภาพอากาศนี้เพราะฉะนั้น เขามาเหนือเมฆ เขาเอาเรื่องสภาพอากาศมาคุยกับทุกคนเพื่อเขาจะเป็น King of the World เพราะว่าทุกคนต้องใช้อากาศนี่แล้วถ้าโลกร้อนทุกคนก็โดนหมดอ่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องครับ หันภาพมาทางนี้ ครั้งหนึ่งฟังดีๆนะครับ ครั้งหนึ่ง เจ้าหญิงไดอาน่า ก่อนที่จะถูกลอบฆ่า ถูกสั่งฆ่า เจ้าหญิงไดอาน่าได้ให้สัมภาษณ์ไว้เขียนไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งที่อยู่ใน วิหารของฟรีเมซัน บอกว่าอะไรไหมครับ บอกว่าเจ้าฟ้าชายชาลส์ตอนนั้นยังเป็นเจ้าฟ้าชายอยู่เจ้าฟ้าชายชาลส์มีแผนที่จะครองโลกมาโดยตลอด ตลอด แล้วเขาเป็น number one ของฟรีเมซัน ที่ครองอยู่เหนือสหรัฐอเมริกาครองอยู่เหนือยุโรป ครองอยู่เหนือสหประชาชาติ ถ้าพี่น้องจำได้ในช่วงเวลาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า League of Nations หรือว่าองค์การสันนิบาตชาติซึ่งในสงครามโลกครั้งที่สองปุ๊บเราก็เห็นได้เลยว่าองค์กรสันนิบาตชาติไม่เป็นคำตอบให้กับคนในโลกเขาจึงตั้ง องค์กรสหประชาชาติขึ้น แต่พี่น้องทราบไหมครับ เบื้องหลังคนที่ตั้งองค์กรสันนิบาตชาติขึ้นคือ Royal Family ของอังกฤษ และเมื่อสหประชาชาติถูกเปลี่ยนมาจาก League of Nations คนที่อยู่เบื้องหลังสหประชาชาติคือ ราชวงศ์อังกฤษ